ชายคนนี้กำลังกินอาหารเช้าอยู่ตามปกติ ทันใดนั้น หอกเล่มหนึ่งก็พุ่งทะลุหน้าอกของเขา เขาหันกลับไปมองช้าๆ พบมือปืนกำลังโบกมือให้ ก่อนจะลากร่างของเขาไปทั่วถนนอย่างเลือดเย็น แต่เช้าวันรุ่งขึ้น หอกเล่มเดิมกลับทะลุหน้าอกของมือปืนในลักษณะเดียวกันทุกประการ ชายคนนี้ยังไม่ตาย หรือจะเรียกว่ายังไม่ตายอีกครั้งก็ได้ เขาตายมาแล้ว 138 ครั้ง และทุกครั้งที่ตาย เขาจะตื่นขึ้นมาในเวลา 7 โมงเช้าของวันเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกับความทรงจำที่ชัดเจนขึ้นทุกครั้ง รองเท้าอยู่ทางซ้าย กางเกงพาดเก้าอี้ เสื้อเชิ้ตแขวนอยู่ ทรงผมของคนร้าย การเคลื่อนไหวของมัน เขาจำได้หมด ราวกับดูหนังเรื่องเดิมวนไปวนมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็เอาชนะมันได้อย่างง่ายดาย เขาชงกาแฟด้วยความนิ่ง ทว่าในจังหวะที่ไอน้ำเริ่มลอยขึ้น เฮลิคอปเตอร์ก็ปรากฏตัวจากฟ้า พร้อมกระหน่ำยิงไม่ยั้ง แต่เขาไม่สะทกสะท้าน เพราะรู้ว่าปืนกลจะหมุนยิงไปทางขวาอย่างช้าๆ เขาไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง หรือใครส่งพวกมือสังหารมา เขามองเวลาบนนาฬิกาแล้วรีบวิ่งออกจากอาคารทันที ก่อนที่เสียงระเบิดจะกึกก้องทั่วทั้งอพาร์ตเมนต์ เขากระโดดลงจากตึกและลงจอดบนรถบรรทุกขยะได้อย่างแม่นยำ หลังจากล้มเหลวมาแล้ว 22 ครั้ง และถูกรถขยะทับจนเละไม่รู้กี่รอบ